ป่าบ้านแม่สนานอยู่ข้างในนะครับ
ไปด้วยกันไหมคะ มา
ไปแล้วเจ้า ขอบคุณเจ้า
เจ้า
ก็ขอสวัสดีมายังพ่อแม่พี่น้องบ้านแม่สนานที่เคารพรักทุกท่านทุกหลังคาเรือนนะครับ ก็ตามที่ได้ประชาสัมพันธ์ไว้แล้วนะครับก่อนหน้านี้นะครับเนาะว่าวันนี้เขาจะมีการประชุมประจำเดือนนะครับ ในเวลา 17 นาฬิกานะครับเนาะก็คือ 5 โมงแลงนะครับ ลุกมาจากให้จากสวนน้ำหน้าอาบตาแล้วนะครับก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับเนาะตอนนี้ก็จะ ถึง 5 โมงแล้วนะครับ ทางเจ้าหน้าที่เปิ้นก็เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะวันนี้ก็จะมีในส่วนของข้าราชการหลายอย่างอยู่นะครับที่จะมาอู้เอ้ยกันนะครับ ท่านได้พร้อมแล้วก็ทยอยกันมาได้เลยนะครับ ครับขอขอบคุณครับ
มีเจ้าหน้าที่ของทางลิงคอกนะครับเปิดอาสามาช่วยนะครับในเรื่องการทำเอกสารนะครับและสัก
มาทำอะไรพี่วันนี้
มาช่วยบ้านแม่สนานจัดเวทีขอจัดตั้งป่าชุมชน
นะครับแล้วก็รอบก่อนนะครับเราติดตามผู้นำได้ถามชาวบ้านว่าเห็นด้วยก็นะครับพอส่งเอกสารเสร็จแล้วนะครับ
สั้นมาก ก็ต้องมีขอมติ เห็นชอบหรือประชาคมหมู่บ้านเรื่องคัดเลือกกรรมการป่าชุมชน
มันติดในเรื่องของอุทยานนะครับเนาะบน ในโซนที่เขาวัดไปนั่นน่ะ
2ก็คือรายชื่อผู้ขอจัดตั้งทั้งหมด 50 คน
เขาบ่ได้ทั้งหมดนะครับ เขาได้แค่ประมาณ5 จุดไปได้นะครับ
รวมถึงเรื่องของ
เพราะว่ามันติดในเรื่องของ
ช่วย ประชาคมเรื่องแผนการจัดการ
พื้นที่อุทยานทั้งหมดเลยนะครับ
5 ปี 5 ด้าน เพื่อเตรียม
ดังนั้นมันจะมีเหลือเศษไปได้นะครับเนาะ
เอกสารทั้งหมดยื่นขอจัดตั้งป่าชุมชนบ้านแม่สนาน
เหลือเศษแค่5แปลง แล้วก็ จะเปิดการประชุมอย่างเป็นทางการนะครับ
ที่เราอยู่ใกล้ๆกับพื้นที่อุทยานอย่างเงี้ยจ้ะเราก็จะมีที่สำคัญเนี่ยเราต้องการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพนะคะเรารู้ไหมอ้าวใครรู้ช่วยยกมือขึ้นหน่อย ใครรู้ไหม ที่เราไปเนี่ยหาหน่อยป่าที่เป็นป่ากำลังเป็นป่าชุมชนใช่ไหม เป็นป่าชุมชนที่เราคิดเองว่ามันคือป่าชุมชน
แต่จริงๆยังไม่ได้ขึ้นทะเบียน
มี
สิทธิของชุมชนในการจัดการป่าตามกฎหมายครับ เพราะมันมีกฎหมายที่ชื่อว่าพระราชบัญญัติป่าชุมชนปีพ.ศ. 2562 ครับ ขึ้นมาเพื่อรับรองว่าคณะกรรมการป่าชุมชนหรือว่าชุมชนบ้าน ลาดรักพัฒนา มีการ ขึ้นทะเบียนและก็รับรองสิทธิ์ในการที่จะบริหารจัดการ เขารวมถึงการใช้ประโยชน์ด้วยนะครับ อย่างที่อบต.สุพูดก็ถูกต้อง ว่าถ้าเกิดมีภัยพิบัติมีบ้านเกิดอุบัติเหตุเกิดเหตุไฟไหม้อะไร การใช้ประโยชน์จากเนื้อไม้ก็สามารถใช้ได้ เพราะว่า ตามพรบป่าชุมชนที่รับรองเนี่ย มันจะมีพื้นที่2พื้นที่คือพื้นที่ที่เป็นส่วนที่อนุรักษ์กับส่วนที่ใช้ประโยชน์ โดยเราจะสามารถแบ่งเป็นส่วนที่ใช้ประโยชน์ได้ 40% ของพื้นที่ที่ขอขึ้นทะเบียนทั้งหมดครับ ซึ่งการใช้ประโยชน์เราก็อาจจะมีกฎกติกาบาง ข้อบังคับว่าจะใช้ยังไงจะพิจารณายังไงผ่านคณะกรรมการ ที่จัดตั้งขึ้นมาโดยชุมชนนะครับ ย้ำอีกทีนะครับมันเป็นการรับรองโดยกฎหมาย ที่ชื่อว่าพระราชบัญญัติ ป่าชุมชน ซึ่ง บังคับใช้เมื่อปี 2562 นะครับ อันนี้ก็คือรับรองสิทธิ์เลยว่าชุมชนสามารถจัดการได้ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีนะครับว่าแต่ก่อนเรา บอกว่าเป็นป่าชุมชนอยู่แต่ราชการไม่ได้รับรองนะครับ แต่ถ้าเราขึ้นทะเบียนแล้ว แล้วก็มีการจัดตั้งอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะถูกรับรองสิทธิ์โดยกฎหมายครับ
นะครับ เพิ่นเนี่ยป่าชุมชนมาได้อย่างแน่นอนสตางค์เข้ามาแน่นอนนะครับอันนี้ผู้ชาวบ้านเข้าใจเลยนะครับงบประมาณต่างๆเข้ามาในการดูแลป่าชุมชนและเขาได้ประโยชน์จากป่าชุมชนนะครับอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ จะกำหนดในเรื่องของการดูแลรักษาเขาจะแย่อย่างล่ะมันมีป่าที่มันเสื่อมโทรม เขาจะปลูกนะเขาเสนอโครงการไปเขาจะได้งบประมาณส่วนนี้มาอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เข้าใจนะครับ
จัดชุดลาดตระเวนหรือการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีเช่นบวชป่าอย่างเงี้ยเนาะอย่างบ้านแม่ห้วยหาดเนี่ยเขาทำสืบชะตาแม่น้ำเพราะว่าเขาใช้น้ำจากพื้นที่บนเขาเนี่ยมาทำว่ากิจกรรมเนี่ยหนึ่งต้องเหมาะสมกับพื้นที่สองก็คือกรรมการต้องทำไหวด้วยเนาะเลขาทุกท่านเป็นกรรมการทุกคนเห็นชอบไหมจ๊ะ ถ้าเห็นชอบยกมือขึ้นจ้า
ก็ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับเนาะที่ท่านเสียสละเวลานะครับเนาะมาช่วยสนับสนุนในเรื่องของการจัดการการทำเอกสาร หลายๆอย่างนะครับช่วยประสานนะครับจนมีเวทีนี้ขึ้นมานะครับ ก็ทางหมู่บ้านก็บ่มีอย่างตอบแทนนะครับนอกจากคำว่าขอบคุณนะครับเนาะและ
เหล้าขาวได้ไหม
<laughs> เอาเหล้าขาวแก้หนาวก็ได้อยู่นะครับเนาะ ครับก็เดินทางกลับก็จะขอเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับครับผมขอขอบคุณมากๆครับ
หนูจะไปกินเหล้าขาวที่บ้านด้วยค่ะ หนูรีบ
ดี สวัสดีครับ
ครับอันนี้ก็เรื่อง ไอ้อำเภอกันที่นะครับ
สวัสดีครับ
ครับก็ แหมเรื่องนะครับก็ตามผอ
สวัสดีครับ
โรงเรียนนะครับ ของเรานะครับก็ ครูง่ายเป็นจะจูเพราะว่าเราต้อง
ฮะ
ได้งบกองทุนกลางนะครับของ
ออกไม่ได้ ของใครมา
ป่วยแล้วกลับก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แต่ว่า ลูกหลานของเมืองพงนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเหมือนหาเสียงเลยอะ
ที่ เพิ่นจะจัดทำ
ก่อนก่อนโทษ
เหมือนคนมาหาเสียง
เป็นยังไงมั่งบรรยากาศ
ผลบรรยากาศออกมาได้ด้วยดีก็คือชาวบ้านเข้าใจเรื่องป่าชุมชนแล้วก็คัดเลือกคณะกรรมการป่าชุมชน15 คนในการบริหารการจัดการ
ทำโต๊ะที่อำเภอสันติสุขเขาน่ะ เพิ่นก็ เลย ทำวัดนะครับวัดไอ้
ทุกคน
เรียบร้อย
ลงประชามติเรียบร้อยแล้วค่ะ
ทำโต๊ะขึ้นมานะครับ เพิ่นก็จุดไอ้หมู่บ้านเขาไอ้
หลังจากนี้จะยังไงต่อเนี่ย
หลังจากนี้
ใบหนึ่งนะครับ
ก็ต้องเตรียมเอกสาร
ตัวหักตะกี้นี่นะครับไอ้ทางพอฝากมา
ข้อมูลเพื่อยื่นกับศูนย์ป่าไม้น่าน
ฝากไปแจ้งแต่ว่าเนาะ
ไปแล้วบ๊ายบาย
อันนี้ก็
หนาวจริง
ขอชี้แจงพ่อแม่พี่น้องได้รู้ว่า
ขอบคุณยินดีครับสวัสดีครับ
ดูแลสุขภาพกันด้วยนะพี่
เราอะต้องดูแล
ครับกับเรื่องต่อมานะครับ
เขาอยู่นี่
กับเรื่องเขาขับเคลื่อน ฟังนะครับไอ้